ของพี่น้อง ในพื้นที่เทศบาลและในจังหวัดที่กำลังเย็นสบายนะคะประกอบด้วยชุมชนตักศิลาศรีสวัสดิ์ปัจฉิมทัศน์นะคะท่านขอความกรุณาให้ยืนเป็นชุมชนอยู่โซนพื้นที่ด้านนี้พื้นที่เขตสองนะคะประกอบด้วย ปัญญาหนึ่งสองสามสามัคคีหนึ่งสองโพสีหนึ่งสองมหาชัยนาควิชัยหนึ่งชนไหนอีกอะของเหนือสองใต้บ้านแม่บทเพลงบางท่านอาจจะร้องได้ก็ไม่จำเป็นต้องก็ใส่เสื้อสีขาวบางท่านมาด้วยใจจริงๆไม่รู้ว่ามาทำอะไรเพราะว่าเพื่อนชวนมาว่าสว่างนำพาพวกเราไปสู่ประชาธิปไตยอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่ชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะคะเทียนสันติภาพเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนว่าพวกนี้เพราะว่าพวกเรามีจิตใจอารีนะคะเพราะว่าเสื้อที่เรา สุดยอดจริงๆนะคะอีกสักครู่ก็จะถึงกำหนดการนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เราก็ยืนรอกันไปก่อนอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเรามาด้วยใจจริงๆนะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าอึดอัดหรือร้อนแล้วก็ขยับลงไปข้างหลังได้นะคะว่าแต่ยืนให้เป็นเขตเป็นเขตเราจะได้ทราบว่าพื้นที่ของแต่ละชุมชนเผื่อมีเพื่อนมีฝูงอยากมองหา กันก่อนดีไหม อ่ะขอต้นเสียงหน่อยอาจารย์นิคมที่ไหนคุณป๋านิคม มาเป็นต้นเสียงให้ถ้าหากฉันเกิดเป็นนกที่โผบินไกล จะขอเป็นนกที่ราบขาวเพื่อชี้นำชาวเป้มนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา ยอมพลี ที่ทุกตน ขอพลีตนไม่น่าจะได้กันหมดทุกคนนะคะเราเปล่งเสียงดังๆเลยนะคะ สมัครสมาน รวมมิตรจิตชื่นพวกเราก็สงสารสงสารเขาว่าชีวิต
เอ่อ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ่อ ชาวต้องใช้ว่าเออผู้หลักเอ่อมื้อนี้คนรักประชาธิปไตยคือหลายแท้เนาะ เนาะค่ะเนาะดีใจแท้เนาะค่ะเนาะจังไหนเฮาก็ต้องรักษาระบอบประชาธิปไตยของเฮาไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮามานํกันเห็น ไปเลือกตั้งเนาะค่ะเนาะจังไหนมื้อวันที่สองเขา ไว้เถือกเอาไปเนาะค่ะเนาะเถือกเป็นไผบ่รู้ล่ะคัดไว้เฮาก็ต้องสู้นะคะเนาะถ้าเฮาบ่สู้ลูกหลานเฮาก็จะบ่มีระบอบประชาธิปไตยเนาะค่ะเฮาสิบเก้านาฬิกาตรงค่ะ โดยที่จุดเทียนเสร็จแล้วเนี่ยเขา แต่เพิ่นบอกว่าให้ร้องเพลงชาติก่อน นะคะเอ่อแล้วก็มี มีเนื้อเพลงอยู่สองเพลงเนาะค่ะเนาะ ก็จะจบพิธีการนะคะบ่ยากเลยเขาเซพร้อมกันทั่วประเทศนะคะคือนาฬิกาหนูอีกสองนาที เทียนก็เดินออกเงี้ยค่ะได้ไหมคะ ได้นะคะขอบคุณ ค่ะ แต่ช้าไหม จุดได้จุดเลยค่ะ จุดแล้วออกเลยค่ะจุดแล้วเดินออก
ครับ ก็เชิญนะครับเชิญผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับมาจุดเทียนชัยครับจุดเทียนนะครับ ครับจุดต่อกันนะครับจุดต่อกันได้นะครับจุดต่อกันได้ ครับก็อย่าลืมนะครับวันที่สองครับ ครับเพื่อระบอบประชาธิปไตยครับอย่าย้ายพื้นแย่งไปครับอย่าเพื่อ
นะคะโอเคค่ะเหตุจังไหนมันจังสีงามเหตุจัง สวยจังเลยค่ะยกไว้นะคะระวังระวัง ค่ะ อ่านะคะ เพลงชาติไทย ค่ะ ขอบคุณค่ะสวยจังเลยค่ะขณะที่เราร้องเพลงอยู่เรายก
ไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทย ได้ทั้งมวล ด้วยไทยที่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอื้อมถูกชาติชาติ
ตั้งจิตตั้งใจวันนี้ทุกท่านให้เกียรติเห็นว่าพวกเรานั้นดังๆเราจะร้องเพลงนี้แล้วเรา
เราจะปักเทียนแล้วเราจะสามัคคี
ถ้างั้นพี่ราบขาวขอเป็นสองรอบ
ที่โพบิน ปีกบินไปให้ไกลไกลแสนไกล อยากขอเป็นนกพิราบขาว เพื่อที่นำชาวประชา
สู่เสรี ถ้าหากฉันเกิดเป็นเมฆบนนภา จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา หากฉันเกิดเป็นเมฆทราย จะรวมกลายเป็นทางเพื่อมวลชน ชีวา ยอมพลีให้ มวลชน ที่ทุกคนขอพี่นไม่ว่าจะ ไกลไกลแสนไกล เพื่อที่นำชาวประชาสู่เสรี จะนำพาความร่มเย็นเพื่อท้องนา จะรวมกลายเป็นทางมวลชน ที่ มวลขอพี่นไม่ว่า
เราเราจะเราจะเริ่มใกล้ๆเนี่ย
หรือเปล่า มีกระบะอยู่ค่ะยกกระบะมาไหม
เอา
กระบะมา
ไม่ต้องเอากระบะดีไหม โทษนะคะคุณยาย เราเอาอย่างนี้ไหมกระบะไม่ต้องเอาก็ได้เนาะ กระบะไม่เอาเลย
กระบะมันจะง่ายกว่า
มันจะสวยไง
ข้างในเต็มแล้วเราก็จะปักข้างนอกนะคะ
เอาก้านออกนะครับเอาก้านรองออกไม่งั้นมันจะปักน้อย
เอากระดาษรองดึงออกดึงกระดาษรองออก ค่อยๆเราไม่ต้องรีบร้อนนะคะวันนี้แสดงถึงเจตนารมณ์ในการที่จะเป็นผู้รักประชาธิปไตยเราจะ มุ่งสู่ประชาธิปไตยนั่นคือการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์จะต้องเกิดและสมบูรณ์ที่สุดเรามีจิตใจดวงเดียวกันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพและนับถืออย่างมากในวันนี้เพราะฉะนั้นทุกท่านให้เกียรติเดินทางมา ด้วยใจจริงๆ แสงเทียนที่กำลังส่องสว่าง ท่ามกลางบรรยากาศ ของค่ำคืนนี้เป็นแสงเทียนแห่งสันติภาพเป็นแสงเทียนของผู้รักประชาธิปไตย เป็นแสงเทียนที่พวกเราตั้งใจมาดีไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง พี่น้องในพื้นที่ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วในประเทศไทย เป็นเสมือนพี่น้องกันทุกคนไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะไม่มีการแบ่งศาสนาหรือแบ่งจังหวัดทุกอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระประมุขเพราะฉะนั้น นอกจากระบอบประชาธิปไตย ผู้นำของเราจะต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น พวกเรามีใจดวงเดียวกันที่จะมุ่งมั่นทำให้เกิดประชาธิปไตยเป็นบ้านในพื้นที่ของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธานไก่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานทุกชุมชนอย่าเพิ่งกลับนะคะตอนนี้เราจะจุดโคมไฟกันนะคะ ขอให้แจกโคมไฟไปทุกจุดนะจุดนะคะ ขอบคุณพี่ชวนนะคะพี่ชวนขอบคุณทุกๆคนขอบคุณป้าโอ้โห ป้าขอบคุณค่ะป้าตึงที่รักโอ้โหรักนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะหนูเห็นแต่ละคนแล้วหนูชื่นใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะวันนี้อย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวเราจะใส่โคมก่อนนะคะช่วยกันจุดโคมเลยค่ะ แล้วแล้วปล่อยไล่ๆกันให้สวยๆนะคะ โอ้ยเทียนก็สวยค่ะวันนี้เทียนก็สวย นะคะเทียนเรากำลังสวยค่ะไฟอย่าไปอย่าไปติดกับต้นไม้นะจ๊ะเอาตรงกลางๆเลยค่ะปล่อยใกล้ๆกันให้เป็นแถวขึ้นเอาเอาขยับเทียนหน่อยค่ะค่ะคุณค่ะ อย่าเพิ่งปล่อยนะ เอาเอาลงเอาเอาให้มันมันขึ้น เอาลงข้างล่างก่อนค่ะเดี๋ยวมันจะได้ตึงนะคะ เทคนิคการจุดโคมไฟคือว่าฮัลโหล สวย อย่าเพิ่งกลับนะคะอยู่ร้องเพลงสามัคคีจะสามัคคีกันรักษาระบอบประชาธิปไตยไว้นะคะ ใครตึงแล้วปล่อยได้เลยค่ะ หนึ่งขึ้นแล้วค่ะสวยค่ะ ขอให้ประชาธิปไตยเบ่งบานขึ้นทั่วประเทศไทยเลยค่ะขอบคุณค่ะ ใครที่ลงยังไม่ขึ้นตึงให้มันขึ้นก่อนนะคะตึงให้มันตึงก่อนนะคะท่านประธานขอบคุณค่ะอ๋อท่านประธานจรินมาด้วยนะคะบ้านเจิ้งขอบคุณมากค่ะเอาป้าเอาเอาขึ้นมาหน่อยให้เอาควันมันขึ้นหน่อยป้า เอาเอาควันขึ้นก่อน เอาเอา ตึงไว้ก่อนป้า โอ้ยท่านประธานชุมชนน่ะต้องไต่จุดต้นไฟมาเป็นได้หล่ะ นะคะ เออ สวยไหมคะสวยไหมคะ ขอให้ประชาธิปไตยได้วันเลยนะคะ นะคะใครยังไม่ขึ้นตึงไว้ก่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะโคมไฟใจเย็นๆค่ะ ใช่ค่ะระวังนะคะอย่าใจร้อนนะคะ จับไว้ก่อนนะคะไฟเบ่งบานนะคะเหมือนโคมไฟนะคะขอให้แคบเทียบจงไปสู่สุคตินะคะ นะคะ ใครขัดขวางประชาธิปไตยขอให้ไปสู่สุคตินะคะเพราะว่าวันนี้เราพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะศูนย์รวมใจของชาวมหาสารคามคือเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองของเรานี่นะคะวันนี้เราจะ เรา ค่ะจุดทุกหมดหรือยังคะโคมไฟ สวยค่ะ นะคะเราขอขอข้ามเดือนนะ สองข้างเป็นสองสามแถวก็ได้นะคะ คุณแม่คะช่วยยืนร้องเพลงส่งไว้ นะคะอายืนเลยค่ะ ยืนเข้าแถวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันร้องเพลงสามัคคีชุมนุม ชุมนุมด้วยนะคะ ค่ะปล่อยโคมไฟแห่งประชาร่วมใจการร้องเพลงสามัคคี
สมัครสมาน ล้วนมิตรจิตชื่นบานสารานเริงอยู่ สมได้ด้วยสามัคคี รักก็จาก
สนองประเด็นบริจาคตาเวทีคุณพระ
อันความกลมเกลียว
เป็นใจเดียวประเสริฐศรี
ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางสนองพระเดชบ่จางกตเวทีคุณพระการุณา สามัคคีนี่แลล้ำเลิศจากชูชาติเชิดเรื่องกระเดื่องแดนดิน อันความสิ่งประสงค์จงใจจากเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี ที่นักก็จักเป้าคลายที่อันตรายก็เดชบ่จางกตเวทีคุณพระการุณา สามัคคีนี่แหละ ปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน เอาเลือกตั้ง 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 เพราะฉะนั้นวันที่สองกุมภาพันธ์พวกเราจะเข้าคูหาในพื้นที่ของตัวเอง